ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
ครับ
ก่อนอื่นต้องพูดถึงเลยคือชุดวันนี้ของ First One
นั่นน่ะสิ
อ๋อ
ไทม์ไลน์แตกแตนที่สุด
อ๋อเหรอมันจึ้งเหรอ
จริง ไม่แต่วันนี้วันนี้เขาสวยนะวันนี้เขาสวยนะแบบผมยาวอ่ะดูว่าผมข้างหลังอ่ะผมยาวอ่ะ
อ่า
อ่ะ
ไอ้ที่ห้อยๆอยู่เอาไว้พันใครคะลูก
อ่ะ
อ่ะห้อยห้อยอยู่เหรอครับ
เอาไว้พันใครต้องพันคนข้างๆหรือเปล่า
เอาไว้เอาไว้แบบว่าห่มครับหนาวใช่
เมื่อกี้นั่งเมื่อกี้นั่งอยู่ในงานเขาก็เอามาห่มเติ้ล
จริงๆผมผมเอามาห่มจริง
ก็พี่เติ้ลไม่ดูแลหรือเปล่า
ๆอ่ะก็ดูแลอยู่แต่ว่า <laughs> ไม่รู้จะยังไงให้มันอุ่น <laughs> มันแบบว่าในนั้นมันไม่ได้
อืมข้างในเย็นข้างในเย็น
ใช่ข้างในเย็น
ชุดนี้ผ่านมาได้ไงคะชุดนี้ผ่านพี่เติ้ลมาได้ไงคะ
จริงๆ
มันก็ไม่ได้โป๊ขนาดนั้น
คือ ไม่จริงๆเขาบอกเขาอยากแบบเขาอยากใส่ตัวนี้เขายืนยันว่าเขาจะใส่ตัวนี้ยืนยันแล้วยืนยันอีกว่า ผมใส่ได้
เอาก็มันใส่ได้อ่ะ
แล้วเขาก็ไปถามพี่นัทอีกทีหนึ่งว่าผมอยากใส่ชุดนี้
อ่า
ใช่ครับจน
เอา moment แรกก่อนที่เขามาบอกพี่เติ้ลแล้วเขาโชว์ชุดว่าเขาอยากใส่ชุดนี้พี่เติ้ลว่าไง
ตอนแรกอะเห็นเรารู้สึกว่าชุดนี้มันใส่ได้จริงๆหรอมันแบบว่ามันสามารถใส่ออกงานได้จริงๆหรอคือมันแบบ
ทำไมจะออกไม่ได้
ไม่คือ
กลัวเขาหนาวเหรอ
มัน ใช่กลัวหนาวมันดูน้อยมันดูแบบมันดูน้อยชิ้นเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าปกติมัน
ไม่เกี่ยว ปกติผมก็ใส่ชิ้นเดียว
ไม่ปกติมันมันต้องมีสอง layer ถ้าเป็นอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีแบบ
อะไรคง
อะไรคลุมหรือว่าเป็นสูทหรืออะไรหรือเปล่า
ไม่ต้องมีมันก็ไม่มันก็ไม่เห็นอันนี้สิ
มันจะไม่เอาอะไรคุมหรือเปล่าก็ถอดเสื้อแล้วคุมให้น้อง
ฮะ โอ้ย
ไม่ได้ชุดข้างในพี่เติ้ลโป๊มาก
<laughs> ใช่ใช่อยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างในโปรมาก
อ่า
เอ อแต่ว่าอ่าเราเราเราก็นั่งไถ่ไล่ดูว่าเป็นยังไงเงี้ย
<laughs> ไม่พี่เขาเตรียมมาให้แล้วไง
ก็ใช่แต่จริงๆเขาก็มีชุดอื่นเตรียมไว้ให้ไงเขา
ไม่มี
มี
ไม่มี
มีค่ะ
ก็คืออาจจะมีแต่ว่าก็คือเฟิร์สก็คือซ่อนแล้วก็คือจะเอาชุดนี้ใส่เออ
เอา
ไม่มีจริงๆไม่ได้ซ่อน
สรุปว่าซ่อนเหรอ <laughs> ไม่แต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 ่เราถ่ายดูแล้วเราก็รู้สึกว่าอ่ะก็อ่ะให้สวยก็ได้สวยวันหนึ่งสวยวันหนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะ
อ่า
วันนี้ไม่น่ารัก
ไม่น่ารักแล้ว
ไม่น่ารักละ
เอาน่ารักด้วยแต่
น่ารัก
หนักหนักไปทางไหนไม่น่ารักแต่หนักไปทางไหน
แต่ไปทางสวยเขาดูแบบถ่ายมุมข้างออกมามันดูผมยาวจังเลยดูแบบว่าด้านข้างดูผมยาวจังเลย
เราเราเสียงเราดูห่วงก็ห่วงเนาะปลื้มก็ปลื้มเนาะอ่ะ
อืม มันก็จริงๆก็ชุดถ้าเขามั่นใจเราก็ให้เขาใส่แหละใช่ครับอืม
อ่า ทำไมเราต้องถามพี่เติ้ลคนแรกทำไมต้องผ่านพี่เติ้ลคนแรก
เอาไว้ให้พี่ต้นช่วยดูว่ามันแบบว่าสวยไหมครับ
อ่า
ใช่ใช่
ใช่
แล้วเราจะแชร์กันตลอดว่าอ่าเราใส่แล้วก็จะดูว่าช่วยกันดูว่าอันไหนสวยไหมอันไหนไม่สวย
แบบอันนี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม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 ใช่ใช่
แต่เราชอบชุดนี้
ใช่มันแบบว่า
เพราะว่าใส่แล้วพี่เติ้ลต้องชอบ
นี่ไงมันแบบจึ้งอ่ะใส่แล้วมันแบบสวยไหมล่ะ
มันจึ้งก็คือลงมันลงน่ะอันนั้นมาเขาเรียกว่าอะไรนะบันไดเลื่อน
บันไดเลื่อน
เออ
ทำไม
ก็คือก็
ผมยังยาวอยู่ข้างบนเลยอ่ะ
โอ้ <laughs> จริงอันนี้สวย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 อ่า
อ่ะแต่สวยแต่วันนี้น้อง สวยน่าร
โอ้
ใช่ครับน่ารักน่ารัก
ัก แล้วทำไมพี่เติ้ลล่ะพี่เติ้ลล่ะหล่อแค่ไหน
โอ้พีเตอร์หล่อทุกวันอยู่แล้วอ่ะ
แล้วถ้าถอดเสื้อที่นอกออก
โอ้ยอ่ะโอ้โหตอนเดินออกไม่หล่อแล้ว ตอนเดินออกมันมัน มันหนาวครับใช
อ๋อมันหนาวมั่นหนาวมันหนาวแต่พี่ใส่เสื้อเสื้อตัวในอย่างเดียวแต่งหน้านะ
อันนี้แอร์เย็น ก็มันไม่มีใครไง ก็มีแค่พี่นัทพี่หนุ่มพี่เติ้ลแล้วก็
<laughs>
<laughs> มันไม่มีใครไง
เอออืม
อ่ะชุดนี้ผ่านแล้วถ้ามีชุดที่แบบมากกว่านี้พอไหวไหม
ไหวครับน่าจะผมนะ
วะแป๊บแป๊บหนึ่งสิ <laughs> ไม่พี่เขาถามพี่ไงไม่ได้ถามเฟิร์ส
<laughs> ไม่
พอ
ตามผมด้วย
ไม่พอไหวไหมก็
ไม่ถ้าแบบบางงานอากาศร้อนไง
เอาดอเหรอเป็นเสื้อยืดแทน
ใช่ มันเสื้อยืดมัน
ถ้าเอา
ขาสั้นนะถ้าเสื้อยืดกางเกงขาสั้นนะ
ร้อน
<laughs> ท่านอีกแล้วเหรอ
อาบน้ำใส่ได้
อ่า
เพราะไปฟิตเนสผมยังใส่แต่อาบน้ำเลย
อ่า
อ่า
อืมอืมอืม
เวลาไปฟิตเนสไปฟิตเนสกับพี่เติ้ลหรือเปล่า
อะไรนะครับ
เวลาไปฟิตเนสอะค่ะไปฟิตเนสกับพี่เติ้ลหรือเปล่า
ก็ส่วนมากก็ไปกับพี่เติ้ลนะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าพี่เติ้ลเขาให้ผ่านเกงขาสั้นได้
ผ่านได้ครับ
ถ้าเกงขาสั้นมาที่นี่ล่ะ
มันจะไม่เหมาะสมมันจะไม่เหมาะสมใช่ใช
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ มัน่จะหนาวด้วยครับใช่
<laughs> มันจะหนาว
อ่ะแต่วันนี้นอกจากชุดแล้วอะไรเงี้ยค่ะลุคเขาเป็นไงบ้าง
ลูกเขาวันนี้ก็คือ
ถูกใจแค่ไหน
จริงๆถ้า อ่ะถ้าพูดตามความจริงก็ถูกใจครับถูกใจก็ชอบชอบชอบ
แล้วจะตามความไม่จริงอ่ะมีด้วยเหรอ
<laughs> ตามความไม่จริงก็ มันก็ดีแต่ว่าก็ไม่ต้องใส่
ได้ได้แต่ทำไม
แต่ไม่ต้องใส่บ่อยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมอ่ะ
มันมันมันจึ้งเกินมันจึ้งเก
เพราะอะไรเพราะอะไร
เอา
ิน
เพราะอะไรนะเพราะเราอะไรนะ
แล้วมันไม่ดีเหรอ
ไม่เราก็เก็บไปบ้าง
เอาพี่พี่ชอบเนี่ย
เข้าใจว่าพี่พี่ชอบ แต่ว่าก็นานๆทีอะไรเงี้ยนานๆที
นานๆทีก็ได้
ห่วงแหละห่วงนิดหน่อย
นานๆที
ได้ได้
อืม
นานๆทีก็ได้ครับเดี๋ยวมันจะสวยเกิน
อืม
เออ
ครับ
ถามอะไร ครับได้
อืมอุ้ยแต่ผมข้างหลังสวย มันมันดูแบบเป็นแบบริ้วๆอะไรเงี้ยอืม
แต่ว่าที่ผมเขาดูดีเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ดีกับหมดเลย
ใช่ครับ คือตอนแรกอ่ะพี่พี่นัทเขาเป็นคนทำผมให้เราก็แล้วเราเราพอเราเห็นตอนแรกเราก็แบบ เออทำไมไม่เคยทำทรงนี้อะไรเงี้ยใช่ใช่พอทำออกมาแล้วมันรู้สึกเข้ากับน้องอะไรเงี้ย
เห็นครั้งแรกปุ๊บเพลงมาเลยไหม
เพลง <laughs> เพลงมาเลยครับ
พอน้องแบบว่าแต่งชุดออกมาเต็มที่ปุ๊บ
เพลงอะไร
ใช่
เพลงมาเลยไหม
มาเลย
เพลงอะไรเพลงอะไร
เออเพลงอะไรมา
ยายแรมอีตอนซ้ำๆเอาไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวไม่ใช่สิ
ไม่ใช่
อันนี้เพลงนี้ไง
<laughs> เพลงอะไร
ดีเพลงไหนดี
เอ้าไม่มีเหรอ
เอา
เอาก็เพลงสักเพลงหนึ่งเอาเร็ว
มีมีมี
เอาเพลงอะไรอ่ะ
เลยอยากจะขอตัวนะ
<laughs> โปรโมทเพลงเอา
โปรโมทเพลงไปฟังกันได้นะครับที่ YouTube
ใช่ครับชื่อเพลงว่าอะไร
ครับผม เป็นเธอได้ไหม
ใช่ <laughs> เดี๋ยว
<laughs> ครับ
อ่าฮะอ่ะพี่ออฟบอกแล้วว่าคือแบบว่าซีรีส์เขมจิราเนอะมีแต่คนแบบว่าร้องเพลงแบบเพราะๆเสียงด
เกมกีฬา
อืมี
อ่า
เออก็เลยจะมีเพลงให้คุณเฟิร์สก่อนเลย
อ่าเอาหมายถึงเพลง
ไม่ถึงพี่อ๊อฟบอกว่าจะมีเพลงเข็มจีราเหรอครับ
จะมีเพลงของเฟิร์สก่อน
อ๋อจะมีเพลงของเฟิร์สก่อนอ่าใช่ใช่
อ๋อเพลงของผมซิงเกิลใช่ไหมครับมีมีมีครับ
แต่ว่าแต่ว่าพี่ออฟบอกว่าให้เฟิร์สเป็นคนตัดสินใจเองว่าใครจะเป็นเพลง
อ๋อ
อืม
เอาผมจริงๆผมเห็นแล้วสามสามสัมภาษณ์พี่ออฟผมแบบว่าแอบเข้าไปดูอยู่
เป็นไงยังไงบ้าง
<laughs> นะพี่ออฟก็พูดอยู่พี่ออฟ spoil พี่ออฟ
อืม อ่า
spoil ฉ่ำ
spoil เออดีใจ
พี่พี่พี่ก็ได้
จริง
แล้วใช่ป่ะดีใจ
พี่ก็ได้ยินมา
ใช่พี่พี่ออฟอันนี้ด้วยนะพูดวัน fitting ด้วยนะเรียบร้อยหมดเลย
ทุกอย่างเลยเหรอเขารู้
รู้เขารู้หมดแล้ว
ใช่
มา
เห็นไหม
<laughs> รู้งี้จริง spoil ก่อนดีกว่า
ใช่จริงๆอะผมน่าจะพูดก่อนไงนึกไม่ไม่รู้นึกว่าพูดไม่ได้
เออ เออ
ไม่พูดได้หรอแต่วัน fitting รู้แล้วใช่ไหมครับ
อ่าพี่รู้แล้วแต่เมื่อวานมีคน
รู้แล้วเนาะ
spoil คิวหนึ่งแล้วนะ
spoil คิวหนึ่งแล้วเหรอรู้วันแล้วเหรอ
<laughs> จริงเหรอฮะ มีแล้วเหรอ
ควรอยากบอกพี่ไหม
ไม่
อ่ะพี่อ่ะพี่ลองพูดมาแล้วผมจะบอกว่าถูกหรือเปล่า
เออ
คนไม่อยากบอกพี่เหรอ
อ่ะอ่ะบอกก็ได้ฮะ
ไม่เดี๋ยวก่อนมีคนพูดแล้วเหรอพี่ยังไม่เห็นเลย
ว่าแต่ มีคนพูดจริงไหมอะครับ
มีคนพูดจริงไปดูสัมภาษณ์ได้
จริงเหรอฮะ จริงเหรอ
อ่ะบอกนิดหนึ่งก็ได้
ไม่ได้เหรอ
คิวหนึ่งได้ถ้ามีคนพูดแล้วก็เราพูดได้
มี มีคนพูดจริงหรือเปล่าเฟิร์ส
ผมว่าจริงพี่เขา
ฮาริสเหรอ
ไม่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 แต่แต่ก็เข้ามากับฮาริ
<laughs>
อ๋อน้ำปิงพูดแล้วเหรอ
น้ำมิงน้ำมิงเหรอ
อ๋องั้นแสดงว่าเราพูดได้สิ
เออเราพูดได้ใช่ไหม
น้ำหนึ่ง
คิวหนึ่งน้ำปิงพูดถึงไหนอะครับ
<laughs>
อ่านสีไม่เป็นไร อ่ะแต่จริงๆแล้วคือเฟิร์สอยากบอกใช่ไหม
เออ
<laughs> จริงๆอยากบอกมากเพราะว่ามันใกล้แล้วไง
อ๋อมันกล้าเหรอ
แบบพี่ๆจะได้แบบว่าเตรียมตัว
เตรียมตัวอะไรอะ
เตรียมตัวเห็น
อ๋อเตรียมตัวเห็น
เตรียมตัวเห็นพวกเราแบบว่าเปิดกล้อง
เตรียมตัวช่วยปั่นเทรน
ใช่เป็นจะช่วยปั่นเทรนแบบว่าคิวหนึ่ง
อ่า
ปั่นเทรนมี fitting อะปั่นเทรนด้วย
ใช่ครับ
ปั่นเทรน fitting ปั่นเทรนฟิวหนึ่งฟิวหนึ่งก็ได้
อืม
<laughs> คิวหนึ่ง
<laughs> คิวหนึ่งอืม่
ใช
มีคน spoil สองเรื่องนี้ไปแล้ว
อืม
วันนี้ก็คือแบบมีใครอยาก spoil เรื่องที่สามให้พี่บ้าง
เรื่องที่สามเหรอมีคิวหนึ่งคิวไอย
มีมีคิวหนึ่งก็ต้องมีคิวสอง
คิวสองคิวสองต่อกันเลย
<laughs> เฮ้ย
ไม่แต่ว่าพี่เขายังไม่รู้ไงวันว่าวันไหน
อ๋อ
ใช่
ครับ
ใช่ คิวคิว
อ่ะเดี๋ยว fitting เราได้เห็น แน่นอนพี่เติ้ลเนี่ยใส่แว่นแน่นอน
ได้ได้เห็นแน่นอน
ใช่ครับตั้งแต่ตั้งแต่ fitting ก็ได้ต้องใส่แว่นเป็นต้นไป
แน่นอน
อ่า
ใช่ใช่ทุกคนจะ
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นไปก็คือจะใส่แว่นตลอดนะ
ใช่ ผมด้วย
<laughs> ใส่
ผมไปใส่แว่นไงเป็นเจตนาติดแกรม
เสียนาติดแกรมเหรอ
เจตนาติดแกรม
ได้ได้ได้อืม
อ่ะงั้นฝากดีกว่าฝากให้แฟนๆติดตามเลย
ก็เล่น
ไม่ว่าจะเป็น fitting วันที่ห้าคิวหนึ่งวันที่คิว
ครับ อ่าพี่พี่ยังไม่รู้จริงด้วยไหมผมเกือบแล้ว
อ่า พี่ยังไม่รู้ <laughs> อ่าฝาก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 
อ่ะครับผมก็ขอฝากซีรีส์เรื่องเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับผมก็ fitting วันที่ห้าเดือน
ครับผม เดือนนี้แหละเดือนนี้แหละนั่นนะครับ
เดือนนี้แหละครับผมพอยอครับผมแล้วก็คิวหนึ่งก็ อ่ะก็ก็ใกล้ใกล้ใกล้กันนี่แหละครับผมก็ไม่ไม่
ใช่ ครับ
ไม่นานมากอาจจะห่างกันประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมจาก fitting ประมาณนี้ครับผมก็ขอฝากด้วยครับ
อือฮึ ใช่ครับ ใช่ ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ